ห้ามพลาดคลิปนี้นะครับ เพราะผมจะมาแนะนำคุณว่าเราจะเลือกคำตอบข้อสอบการเงินในชีวิตจริงยังไงให้สอบผ่านครับ สวัสดีครับทุกคน ทุกคนเคยรู้สึกกันไหมครับว่าการจัดการเงินบางครั้งมันก็เหมือนกับเราทำข้อสอบยากๆอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้ผมจะมาเผยเทคนิคตอบข้อสอบการเงินในชีวิตจริง ที่จะครอบคลุมทุกด้านของการเงินส่วนบุคคลครับ มาดู 6 เทคนิคเด็ดในการตอบข้อสอบการเงินที่ผมจะเอามาแนะนำกันวันนี้นะครับ 1. จดบัญชีครัวเรือน เปรียบเสมือนกับการจดโน้ตระหว่างทำข้อสอบ มันจะช่วยทำให้เรามองเห็นภาพรวมการเงินในชีวิตเราได้ชัดเจนขึ้นครับ 2. วิเคราะห์สุขภาพการเงิน เหมือนการอ่านโจทย์ให้เข้าใจเราต้องรู้รายรับรายจ่ายหนี้สินแล้วก็ทรัพย์สินของตัวเองด้วยนะครับ 3. วางแผนประกัน เลือกคำตอบที่ป้องกันความเสี่ยงในชีวิต ทั้งสุขภาพแล้วก็ทรัพย์สินครับ 4. วางแผนเกษียณ คิดล่วงหน้าเหมือนการทำข้อสอบยาวๆ เราต้องวางแผนระยะยาวแล้วก็สม่ำเสมอ 5. วางแผนภาษี ใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษี เหมือนการเลือกคำตอบที่ได้คะแนนพิเศษมาช่วยครับ 6. วางแผนมรดก เตรียมพร้อมสำหรับอนาคตของคนที่คุณรัก เหมือนการทำข้อสอบที่มีผลต่อคนรอบข้าง ผมอยากจะชวนคุณมาแชร์ประสบการณ์ว่าเคยเจอข้อสอบการเงินที่ยากที่สุดในชีวิตกันบ้างไหมครับ แล้วข้อสอบข้อนั้นคืออะไรครับ แล้วที่สำคัญที่สุด คุณจัดการมันยังไงกันครับ มาแลกเปลี่ยนกันในคอมเมนต์นะครับจำไว้ครับว่าในข้อสอบการเงินของชีวิตไม่มีคะแนนเต็มร้อยครับ แต่มีอิสรภาพทางการเงินที่ทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขแล้วก็มั่นคงครับ EP นี้เป็นยังไงครับ ผมหวังว่าคุณจะได้เรียนรู้วิธีจัดการการเงินแบบครอบคลุมทุกด้าน เหมือนการทำข้อสอบที่ต้องใช้ความรู้รอบด้านแล้วใช่ไหมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วเจอกันใหม่ EP ต่อไปนะครับ กับเทคนิคตอบข้อสอบการลงทุนในชีวิตให้ได้เกรด A ครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ